ประธานสภานะครับโหท่านวันนอร์ลาออกซะแล้วนะ นะทักษิณมาปุ๊บวันนอร์ลาออกเลยโห นะเตรียมให้ไม่สุทินก็ชลน่านเป็นประธานสภาโอ้โห แบบนี้นี่มันเผด็จการรัฐสภาเหมือนเดิมเป๊ะเลยครับท่านผู้ชม นะ เขามีแต่ว่าให้ คนอื่นเป็นประธานสภาไม่ใช่ว่าพรรครัฐบาลเป็น ถ้าอย่างเงี้ยนะครับนะโอ้โห รัฐบาลอยากทำอะไรตามสบายเลยอย่างเงี้ย เห็นไหม นี่ ทักษิณกลับมามีอำนาจเต็มร้อย ถึงขนาดวันนอจะต้องยอมลาออกนะคิดดูสิครับ โอ้นะ นี่มันกลับเข้าสู่วนอีหลอบเดิมนี่นะครับ <laughs> วนอีหลอบเดิมเลยเหมือนเดิมประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเป๊ะเลยครับ นะ เรียกหาทหารอย่างเดียวเลยตอนนี้ นะให้เขาทำไปเถอะให้เขากินรวบให้เขา เผด็จการรัฐสภานะให้เขาแบบว่า ไอ้นี่ไป นะครับ ให้เขาทำไป นะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็น นะว่านะครับ นะให้เขาแบบรู้แก่อำนาจนะครับ <laughs> ต้องใช้ คำนี้เลยรู้แก่อำนาจอีกรอบนะ ให้เขาแบบว่า มันจะได้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยครับ นะเสื้อเขียวจะได้กลับมาอีก <laughs> ดูทรงดูท่าทางแล้วประเทศไทยนะครับหนีไม่พ้นเสื้อเขียวจริงๆอะ ใช่ไหม โอ้ นะเล่นกันถึงขนาดนี้ นะครับโอ้โหแต่ละคนนี่แบบ หมดภาวะลูกกระจอกลูกกระจอกไปทั้งนั้นนะครับแต่ละคนนะอย่างสุทินอย่างเงี้ยโอ้โห นะก็ดูเป็นแบบเป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมอยู่ดีๆต้องมาไหว้ทักษิณอ๋อสวัสดีครับทำพวงมาลัยครับสวัสดีครับพวงมาลัยครับ <laughs> อยู่อย่างเงี้ยท่านผู้ชมโอ้ย นี่ขนาดวันนอยังไม่รอดเลยคิดดูสินะมันใหญ่โตจริงๆว่ะไอ้ทักษิณน่ะยอมรับมันจริงๆว่ะ นะครับ นะ มันกลับมาแล้วมันยังไม่เข็ดมันยังจะเอาอีกนะเอาเลยตามสบายครับเดี๋ยวก็ได้เจอเสื้อเขียวนะเดี๋ยวจะเจอบูธทหารตบเท้ารถถังนี่เฝ้ารอแล้วนะครับ นะ <laughs> ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยจริงๆนะครับ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ